โตโน่ ภาคินประกาศลาบวช หลังภารกิจว่ายข้ามโขงสำเร็จค่ะ สำหรับภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ โตโน่ ภาคินว่ายข้ามโขง ในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ โดยโตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงจากไทยลาว รวมระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร เพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลไทยและสปป.ลาว โดยยอดบริจาคทะลุ 68 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ท่ามกลางกระแสดราม่าจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ค่ะ ล่าสุด 25 ตุลาคม 65 โตโน่ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวลาบวช เตรียมทำหน้าที่ตามประเพณีของผู้ชายไทยด้วยความเต็มใจ เพื่อเป็นการตอบแทนทั้งสองฝั่งไทยและลาว โดยโตโน่ได้ระบุข้อความว่า การตัดสินใจในครั้งนี้ ขอมอบให้ทุกความรักที่พวกเรามีต่อระหว่างกันไทยลาวนะครับ ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยาย หาคำไหนมาขอบคุณ หรือตอบแทนความรัก ความสามัคคี ความมีน้ำใจที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อแม่น้ำโขงของเรา เพื่อคุณหมอคุณพยาบาล จากทั้งสองฝั่งโรงพยาบาล ในครั้งนี้อีกเพียงไม่กี่วัน เราจะปิดรับบริจาคกันแล้วนะครับ สำหรับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ยอดบริจาคที่ทุกคนช่วยกันลงมือทำมันมากและเกินเป้าไปเยอะ ความดีงามของน้ำใจที่ทุกคนมีให้ ระหว่างคนไทยและคนลาวสองฝั่งโขง ที่นครพนมและท่าแขกในครั้งนี้ ผมต้องขอตอบแทนน้ำใจของพวกคุณ รวมไปถึงองค์พ่อพญาศรีสัตตนคราช และพญานาคทุกองค์ ด้วยการบวชให้นะครับ ได้ปรึกษากับพระครูแล้วว่า ตั้งใจจะบวชที่วัดพระธาตุพนมวรวิหาร ตามความเชื่อ ตามประเพณีของผู้ชายไทย ด้วยความเต็มใจของตัวกระผมเอง เป็นการตอบแทนครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะข้ามไปฝั่งลาวด้วย แต่ก็คงจะเป็นต้นช่วงปีหน้านะ เพราะว่าต้องทำงานของปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตที่รับไว้ให้เสร็จสิ้นแล้วก่อนครับ รวมถึงการประชุมขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลทั้งสองฝั่งโขง เพื่อเป็นการได้ประโยชน์สูงสุดของพวกเรา ในการซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้อีกด้วย ตอนนี้ยอดบริจาคมีทั้งหมด 68,143,131 บาท ซึ่งทุกคนยังสามารถบริจาคได้ถึง 31 ตุลาคมนี้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทย news ออนไลน์ด้วยนะคะ